ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ Shardsword นั่นเองนะเพื่อนหรือว่าดาบสีแดงเล่มนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ 10,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณ 100 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Star Rail Simulator นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest แนะนำเพื่อน quest ของเราเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรนะเพื่อนวันนี้เพื่อนๆต้องใช้ดวงกันสักนิดนึงครับผมอ่ะใครที่เข้ามาใหม่นะเพื่อน quest ของเรานะผมนี่เลย ก็คือการหมุน spin นั่นเองนะเพื่อนซึ่ง spin อันนี้นะผมใครที่เข้ามานะครับอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนนะผมกดเชิญเพื่อนเข้ามานะผมเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับ spin นั่นเองนะผมอ่ะกดชวนเพื่อนทางด้านขวามือตรงนี้นะเพื่อนที่เขาจะเขียนคำว่า friend ตรงนี้ผมอ่ะเพื่อนคนไหนที่ชวนเพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนสามารถมากด claim spin ตรงนี้ได้เลยครับผมอ่ะ1คนได้1 spin นั้นเพื่อน3คนก็ได้3 spin แล้วก็6คนเนี่ยได้ถึง5 spin เลยนะผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการชวนเพื่อนนั้นเพื่อน ซึ่งคลิปนี้นะผมมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าผมไม่ไปหมุนได้มานั่นเองนั้นเพื่อนตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ทำคลิปนี้ครับผมแต่บังเอิญนะผมเมื่อกี้ผมไปกดเคลมแล้วผมไปลองหมุนมาดูสรุปว่า 1% ไม่เกินใจครับผมหมุนได้มาตอน spin ที่3พอดีนั้นเพื่อนเดี๋ยวนี้ผมจะมีภาพให้เพื่อนดูผมตอนที่ผมไปหมุนมาได้นะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดได้หรอกลองกดอัดคลิปไว้เล่นนะผมเผื่อมันมาสรุปมันมาจริงนั้นเพื่อนอ่ะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลยนะครับผม ไอ้เหี้ยถามจริงถามจริง เอ๊สวยงาม3 spin ตึงๆอ่ะประมาณนี้เลยละกันนะผมสำหรับใครที่หมุน spin นะหรือว่าใครที่ดวงดีเนี่ยอยากมาลองของแบบนี้ก็มาลองได้นะเพื่อนเพราะตัวผมเองนะผมต้องพูดตรงๆว่าตัวผมเองนะไม่มีดวงเรื่องหมุน spin เลยนะผมก็เลยไม่ค่อยทำคลิปเกี่ยวกับการหมุน spin เท่าไหร่นะเพื่อนไหนๆมันก็อัดคลิปแล้วไงผมก็เลยมาคลิปนี้ให้เพื่อนดูนะผมอ่ะส่วนใครที่เข้ามานั้นเพื่อนอันนี้ครับผมใครที่เข้ามาเนี่ยให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะผมตรงวงล้อตรงนี้นะใครที่เข้ามาใหม่นั้นเพื่อนอันนี้ครับเวลาที่ on ข้างล่างของเพื่อนนะผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะแบบ5นาที10นาทีจะได้1 spin หรือเปล่านะเพราะนี้ผมก็ไม่ได้นับไงแต่ที่แน่ๆผมชวนเพื่อนเนี่ยได้แน่ๆนะผม spin นะใครอยากวัดดวงยังไงนะเพื่อนๆก็สามารถมากดหมุน spin กันได้เลยนะผมอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปดูลักกันนะผมว่าผมเนี่ยได้เลขเที่ยวไหนนะผมเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นของของผมเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับอ่ะเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหลังนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมมีเล่มนี้เลยเป็นไง อย่างเฟี้ยวว่ะแต่มันบั๊กตัวผมไปหน่อยว่ะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อนขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงครับผมเลขที่ออก ปึ๊บโอเค125นั้นเพื่อนของก็เหลืออีกประมาณเท่าไหร่วะ 9,850 ชิ้นนั้นเพื่อนประมาณนี้เลยนะผมคนที่มีดวงยังไงก็อย่าลืมมาหมุนกันนะครับเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนเพื่อนๆไหนที่มีคำถามยังก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะคนมีดวงอย่าลืมมาหมุนนะจ๊ะอีหนู